สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนพวงทองเก้าเก้านะคะ วันนี้แป๊บนี่ เอ่อกอเกตมานำเสนอค่ะพี่ๆกอเกตวันนี้มีแต่กอเกตเลยหน้าแจ่มๆเลย เริ่มกันเลยนะคะพี่ๆต้นละสองร้อยค่ะ ราคาเดิมต้นละสองร้อยคู่ละสามร้อยเจ็ดสิบค่ะ ต้นแรกกันก่อนเลย ต้นนี้รหัสห้าสิบสองนะคะ ต้นนี้รหัสห้าสิบสอง อุ้ยสวยค่ะนี่ อันนี้คือใบล่าสุดค่ะ น้องด่างนะคะ พี่น้องด่างนะ นี่ นี่ค่ะ รหัสห้าสิบสองค่ะ ต้นนี้รหัสห้าสิบสอง ต้นนี้มาอีกหนึ่งต้น อุ้ยต้นนี้สวยค่ะพี่ ต้นนี้รหัสห้าสิบสี่ค่ะ ต้นนี้รหัสห้าสิบสี่ นี่คือใบล่าสุดค่ะโอ้ใบล่าสุดด่างสวยค่ะพี่ด่างสวยนะคะ ต้นนี้รหัสห้าสิบสี่นะคะ โอ้ยต้นนี้แจ่มมาก ต้นนี้สำหรับใครที่ชอบด่างแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะพี่พี่ นี่ ต้นนี้รหัสสามสิบเก้าค่ะ ต้นนี้รหัสสามสิบเก้า ต้นละสองร้อยนะคะ คู่ละสามร้อยเจ็ดสิบ ต้นนี้สวยมากเลย ด่างสวยมากเลย มาอีกหนึ่งต้นค่ะ อุ้ยด่างฮาร์ปค่ะพี่พี่ใบล่าสุดคือด่างฮาร์ป รหัสแปดสิบสามค่ะ รหัสแปดสิบสาม ต้นนี้รหัสแปดสิบสามนะคะ ด่าง อุ้ยด่างทุกใบค่ะ สี่ใบคือด่างสวยทุกใบเลย ต้นนี้ โอ้ยต้นนี้ใบล่าสุดฮาร์ปมาเลยค่ะพี่ รหัสสองสองแปดค่ะ ต้นนี้รหัสสองสองแปดนี่ ฮาร์ปเลย ต้นนี้ โอ้ต้นนี้ด่างสวยค่ะพี่ ด่างสวยมากเลย รหัสเจ็ดสิบสามค่ะ ต้นนี้รหัสเจ็ดสิบสาม นี่ค่ะ นี่ ใบล่าสุด นี่นะคะ น้องสวยนะคะพี่ ปึ๊บ โอ้ยต้นนี้ใบสวยค่ะ เขาเรียกว่าด่างลายวากิวค่ะ ต้นนี้รหัสหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ ต้นนี้รหัสหนึ่งห้าเจ็ด โอ้ยด่างลายวากิวค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ แบบนี้เลี้ยงง่าย นี่คือใบล่าสุดนะคะ อึบ มาอีกหนึ่งต้น อุ้ยต้นนี้คือด่างลายวากิวค่ะพี่ ด่างลายวากิว รหัสศูนย์หกค่ะ ต้นนี้รหัสศูนย์หก นี่คือใบล่าสุด โอ้โห สวยแบบแจ่มมากเลย นี่ค่ะ ใบล่าสุดน้องอีกหนึ่งต้น ต้นนี้รหัสสี่สองหนึ่งค่ะ ต้นนี้รหัสสี่สองหนึ่ง นี่คือใบล่าสุดน้องนะ ใช่ไหมเอ่ยใช่ ต้นนี้อันนี้คือใบล่าสุดน้องค่ะ ชืบ วันนี้จัดหนักจัดเต็มกับเกาะเกร็ดมากค่ะพี่มีแต่เกาะเกร็ดให้พี่ๆเลย คุ้มค่ะพี่ๆด่างคันนี้คือคุ้มมาก รหัสสี่สามสองค่ะ รหัสสี่สามสอง ใบใหม่หลอดใหม่ยังไม่กลางค่ะพี่ แต่ก็เห็นความด่างน้องมาแล้ว นี่ สี่สามสองค่ะ ชึบ อุ้ยต้นนี้สวย ด่างไม่เยอะแต่ก็ด่างนะ ต้นนี้ด่างไม่เยอะนะคะพี่ แต่ด่างด่างสวยเลยแหละ ด่างลายวากิว รหัสหนึ่งสามหกค่ะ ต้นนี้รหัสหนึ่งสามหกต้นใหญ่นะต้นนี้ ต้นใหญ่อยู่นะ รหัสหนึ่งสามหกค่ะ ชื่อ ต้นนี้ นี่ ต้นนี้รหัสสี่สามแปดค่ะ ต้นนี้รหัสสี่สามแปด หลอดใหม่น้องกำลังมา แต่นี่คือใบล่าสุดของน้องค่ะพี่ อุ๊ย สวยงามต้นนี้ รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะพี่พี่ต้นนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเก้า นี่ค่ะคือใบล่าสุดน้อง สวยนะคะพี่พี่ ชึบอีกหนึ่งต้นต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่ค่ะ นี่คือใบล่าสุดน้องเลย อันนี้ใบล่าสุดน้องเลยค่ะพี่ ต้นละสองร้อยคู่ละสามร้อยเจ็ดสิบนะคะ รหัสสามสิบห้าค่ะ ต้นนี้รหัสสามสิบห้า ต้นนี้รหัสสามสิบห้านะคะ เป็นเกาะเกร็ดทั้งหมดเลยนะคะ พี่ๆวันนี้เป็นเกาะเกร็ดทั้งหมดเลยนะ พี่ๆสนใจต้นไหน โทรสอบถามได้หรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่าง ก่อนจะจบการฝากกด ฝากกดช่องด้วยนะคะ ฝากช่องบ้านสวนพวงทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ